ขณะนี้เราอยู่ที่น้ำตก Niagara ฝั่งอเมริกา และฝั่งนู้นก็คือฝั่งน้ำตก Niagara ของ แคนาดา นี่เป็นเส้นพรมแดนทางน้ำที่ เกิดขึ้น แล้วก็มีเรือ แล้วก็มองไปไกลๆก็จะเห็น ตัวน้ำตกซึ่งมีอยู่หลายมุมหลายเว้า ตรงนั้นจะเป็นจุดที่เรือจะ ไป เว้าตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็น มุมเว้าของ น้ำตก Niagara เขาบอกว่าทุกวินาทีจะมีน้ำตกลงมา 70,000 แกลลอน นะคนที่จะเข้ามาก็ต้องซื้อทัวร์แบบ sightseeing เข้ามา ก็จะคุ้มค่าหน่อย นะคนที่มาก็จะต้องเปียกน้ำฝนมาจะต้องมีทั้งรองเท้าแตะ แล้วก็ชุดเสื้อกันฝน นะ คนนั้นก็จะต้อง อยู่กันนะ วันนี้ลุงบิวกับคุณนุ้ยผู้พาเรามาเนี่ยก็อยู่ตรงด้านข้าง นะแล้วก็กลุ่มคนที่มาตามทริปทัวร์ทั้งหลาย วันนี้เรามากับทริปชาวอินเดียเยอะมากเลย นี่คือน้ำตก Niagara ที่ดังไปทั่วโลก น้ำไหลจากฝั่งของอเมริกา ไหลลงไปในเขตของแคนาดา ไหลไปทางนู้นนะ ซึ่งมีจุดไหลอยู่2จุดจากจุดโน้นกับจุดนี้ และที่เห็นความเจริญฝั่งนู้นก็คือ เมืองออนทาริโอ และมีคนอยากจะได้ยินเสียงน้ำตก Niagara นี่ก็เลย บันทึกเป็นวิดีโอ เดี๋ยวเราจะไปโหลดเข้า YouTube ไปฝากกันแล้วกัน นะทุกอย่างก็เป็น เรื่องที่ต้องมีสติด้วยเพราะว่าตอนนี้มันอาจจะลื่นแต่วันนี้โชคดีฝนไม่ตก คนก็จะเดินขึ้นไปเยอะมากเลย ดูปริมาณน้ำที่ไหลลงมา ความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ เสียง เราจะบันทึกเสียงให้ได้ยิน ผู้คน ความยิ่งใหญ่ของน้ำตก Niagara ก็คือ นอกจากจะมีน้ำมากแล้วมันหมายถึงน้ำใจที่ต่างฝ่ายต่าง ไม่ต้องทำสงครามกันเพื่อแย่งแหล่งน้ำนี้ เขาทำกันมาตั้งนานแล้วเขมรกับไทยน่าจะเรียนรู้ แล้วมองไปไกลๆนะ มีจุดหอคอยด้วย ตรงนั้นน่าจะเป็นคนนะ มีสะพานเชื่อมระหว่างสองประเทศ น่าจะต้องขอวีซ่าแคนาดาถึงจะข้ามไปได้ แล้วก็เรือ และเป็นสิ่งสวยงามทางธรรมชาติแต่ที่เหนือกว่าก็คือความมีน้ำใจของสองประเทศที่ยังคงทนุถนอมรักษาแหล่งน้ำไว้ ให้ยืนยงมาได้นับ เป็นร้อยปีแล้วมั้ง เพราะจนแบบนี้เขาก็ยังเป็น สิ่ง มหัศจรรย์ทางธรรมชาติติดอันดับโลกอยู่ ความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใด เทียบเทียมได้อีกจุดหนึ่งของโลก ใน วันอาทิตย์นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ของเดือน สิงหาคม ต้นเดือนสิงหาคม แล้วทำไมคนเหล่านี้เข้ามาได้ทำไมคนอื่นจะมาไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความพยายามและความตั้งใจว่า จะมาหรือเปล่า แล้วก็เห็นนกนางนวลซีเกิลด้วยนะสัญลักษณ์ของ ความกล้าที่จะบิน บินอยู่รอบตัวเลยนะนี่นกนางนวล ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะมีคลิปของคนอื่นมากมายแต่นี่เป็นคลิป ของคนไทยถ่ายให้ดูกันเอง